สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ pesd TV นะครับ วันนี้จะมาเล่นเกม Minecraft Survivor ครับ เย้ โดดโดดโดด คลิปที่สามของผมนะครับ ผมไม่มีอะไรเล่นนะครับ ถ้าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็บอกมาใต้คลิปเลยนะครับ โอเค เริ่มกันเลย ผมก็ได้เล่นมาก่อนแล้วนะครับ ผมก็เดินไปเจอหมู่บ้านนะครับ อ้าวอยู่นี่เองเหรอ เดี๋ยวครับแป๊บหนึ่ง กดรัวๆครับไม่ต้องสน เอ่อ ประมาณนี้ นี่ โอเค เอาของกัน เหมือนมัน เหมือนมันจะมีอะไรเพิ่มมาใหม่นะ มั้งครับ ผมมั่วเอานะ มีชุดด้วย โอ้ มาเรื่องมาครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้นะครับ ผมไม่ค่อยเล่น แล้วทางไหนต่อเนี่ย วันนี้ก็จะอัดยาวๆเลยนะครับ อึ๊บ ข้างบนมีของไหม ก็ไม่ถึงกับยาวมากนะ สักสิบนาทีสิบห้านาที ผมก็จะดูเพียงเพียงครับ เพราะผมอายนิดๆ ผมทำคลิปที่สามแล้ว เออ สวัสดีมะ ก่อนแรกผมต้องอยู่บ้าน เอ็น พี ซี ก่อนนะครับ เขาเรียกว่าอันนี้หรือเปล่า Villager อ่า น่าจะใช่ เออ อยู่ไหนหน้าบ้านใหญ่ๆ นี่หรือเปล่า แก้ว มีโต๊ะคาเฟ่ด้วย มีกล่องไหม นี่ไง เอาวางไหนดีอ่ะ อืม อ้าว นี่มันโต๊ะคราฟนี่ โอ้ยผมเอามาผิดอัน ขุดขุดขุด เอาไปให้ชาวบ้านดีกว่า นี่ทุกคนผมเอาโต๊ะครับมาให้นะ อึ๊บ โอเค ปิดเอาไว้ไม่ให้เข้า เออกล่อง หากล่องก่อนนะ กล่องมันอันไหนนะ ท่านผู้ชมกล่องอยู่ไหนอะ เออช่างมัน ไม่ต้องคราฟเคิร์ฟแล้วล่ะ อ๋อ กล่องมันต้องใช้โต๊ะครับ ผมลืมไปเลย โอ้ย ไอเรานี่ก็ โอเค ได้มาสองอัน เก็บของก่อนนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ อุ้ย จะมืดแล้วทำไงอ่ะ เปิดมอดผมเริ่มเปิด ทำไงดีอ่ะ นั่งอยู่นิ่งๆดีกว่า ครับดาบมา เออจะเล่นเกมอะไรดีอ่ะท่านผู้ชม ถ้าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็บอกมาได้นะ อืม ซอมบี้จะมาไหมอ่ะ ใครจะถามอะไรก็ถามมา ได้นะ ออกไปปกป้องคนในเมืองดีกว่า โอ้พระจันทร์สวยจัง เดี๋ยวปิดมดดีกว่า เดี๋ยวหิวข้าว อืม เอ๊ะ ตรงนั้นมันแตกเหรอ ไม่ใช่ ต้องอยู่ที่สว่างไว้ ผมปัญญาอ่อนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อืม จะเล่นเกมอะไรดีนะ ต้องเชิญบอกผมหน่อย ผมจะเล่นเกมอะไรดีอ่ะ เดี๋ยวนะอาจได้กี่นาทีแล้ว สักประมาณเจ็ดนาทีได้ เออ สวัสดี มินิเจอร์ไปทำไมตรงนั้นน่ะ มากันเยอะแยะเลยอ่ะ มาชุมนุมกันเหรอ เดี๋ยวผมกลัวท่านผู้ชมเบื่อไปเล่นเซิร์ฟอื่นกันเถอะครับ อุ้ย กดผิดอีกแล้ว ไม่เป็นไร ออกออก เอาทำไมมันเลื่อนไม่ได้อะท่านผู้ชม อันนี้ไม่เกี่ยวนะ เออเล่นอะไรดีอ่ะ เรามาสร้างของเล่นกันดีกว่า ถ้าเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยอีกรอบหนึ่งนะครับ เออ สร้างอะไรดี อืม เอ๊ะนี่ตัวอะไร อ๋อบัว เอ๊ะเล่นเกมอะไรดีนะ ผมขออนุญาตไปดูนะครับ เล่นเกมอะไรดี เล่นเกมอะไรดีอะครับ เล่นไหมครับนั่นแหละ ผมขออนุญาตเอา texture ออกก่อนนะครับ มันเอาออกไงอะ โอเค โอ้ อุ้ยแหลกมาก มา มาของดูทั้งนั้นเลย ก็ผมเล่นมั่วครับ เออ ไม่มีอะไรเล่น เออ เสียงจิ้งจกขออภัยนะครับ เอ้ย วันนี้ไม่มีอะไรอัดแล้วอ่ะ โอ้วันนี้ก็ขอลาคลิปไปก่อนครับบ๊ายบายฝากถ้าชอบกดไลค์ถ้าชอบมากกดซับนะครับ เออ ถูกไหมนะ ฝากกดไลค์และกดซับด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย โจ๊ะโจ๊ะ